โอ้ยสุดหล่อนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่
อัปสรา
<laughs> ไม่รับอยู่Apsara Beachfrontรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวพี่ยอดสุดหล่อจะพาเราไปชมบรรยากาศ เนี่ยชายหาดคือ beachfront จริงๆ
ก็ดูเล่น
คือชายหาดอยู่ใกล้มาก แล้วก็ อันนี้เป็นสวนของโรงแรมนะคะเดี๋ยวกำลังจะไปแล้วจะไปฮาเว่นต่อ นี่เป็นสระว่ายน้ำที่แบบอยู่หน้า beach เลย ค่ะ สนุกไหมคะทริปนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับเสียดายไม่ดีตรงท้องเสีย
<laughs> เดี๋ยวช่วยกันอธิษฐานให้พี่ยอดหายท้องเสียไวๆจะได้ มีแรงนะคะ โอเค
นี่น้องเฟิร์นนะครับน้องเฟิร์น
บ๊ายบายค่ะ น้องเฟิร์นคนสวย
ซิมนะครับตลอดการ
ให้สันติสุขครอบครองหัวใจ ไม่คิดกังวล ไม่ว่าอะไร ฝากให้พระองค์ให้ทรงดูแล ตลอดไป ให้สันติสุขที่เกินเข้าใจ ให้รักพระองค์เต็มล้นภายใน ชื่นชมยินดีเมื่อมีพระองค์คอยห่วงใย ให้คนที่อ่อนล้า จงเข้ามา มารับเอาการเยียวยา คนที่หมดหวัง และท้อใจ มารับการเติมให้เต็ม สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ ให้สันติสุขที่เกินเข้าใจ ให้รักพระองค์เต็มล้นภายใน ชื่นชมยินดีเมื่อมีพระองค์คอยห่วงใย ให้คนที่อ่อนล้า จงเข้า มารับเอาการเยียวยา คนที่หมดหวัง และท้อใจ มารับการเติมให้เต็ม สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ